ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม RukouCH จาก RukouCH Channel เหมือนเดิมนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวของ Kamen Rider Skull ใน Rider Block นะครับผมนะ Rider World นี่เป็นท่าแปลงร่างนะครับผม นะฮะเป็นอันนี้เป็นท่า pose นะครับ เป็นท่าดูดเลือดนั่นเอง เป็นท่าฟื้นนะท่า rest ท่าแรกของ Skull จะเป็นการนำปืนขึ้นมายิงนะครับนะชาร์จยิง ตัวนี้เนี่ยจะทำการดูดเลือดด้วยนะครับผมนะ เอ็ม วัน เอ็ม ทู เนี่ยจะดูดเลือดทั้งคู่นะครับผม ดูดทั้งเลือดและ stamina เลยนะ สกิล E สกิล R เนี่ยดูดเลือดอย่างเดียวนะครับผม ส่วนสกิล C เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม stamina นะครับผมนะ เป็นการดูด stamina สกิล V เป็นท่า ultimate นะครับผมนะ เตะไม่มีสถานะพิเศษนะครับผมนะ แต่ damage ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเชียว แล้วก็อันนี้เป็นโดยประมาณนะครับผมนะ รวมๆก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะ stat ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะ ไม่มีของทั้งนั้นนะครับผมนะ แล้วก็ เป็น semi rage นะครับผมนะ ก็มีแค่นี้แหละครับผมนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็รอดูกันนะครับผม สวัสดีครับ